สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามไลฟ์สดผ่านแฟนเพจทั่วไทยนิวนะครับรวมถึงเพจเป็นข่าวและอีกหลายๆเพจนะครับในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดอื่นๆทีวีออนไลน์ต่างๆนะครับที่นำลิงก์ข่าวของทั่วไทยนิวไปออกอากาศนะครับขณะนี้เนี่ยเราอยู่กันนะครับบริเวณไหนเนี่ยตรงนี้
บ้านวังลาวครับ
บ้านวังลาวนะครับตำบลอะไรเอ่ย
ตำบลเวียง
ตำบลยังอยู่ตำบลเวียงอยู่โอเคบ้านวังลาวตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนนะครับก็ขณะนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามีผู้ที่มีจิตใจศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับมารอกราบไหว้ขอพร หลวงตาบุญชื่นกันเป็นจำนวนมากนะครับตลอด เส้นทางเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้เราผ่านบริเวณสามเหลี่ยมทองคำต้องบอกเลยว่าโอ้โหพี่น้องที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับติดขัดปัญหานะครับเรื่องการจราจรนะครับเลยต้องมาช่วยกันเพราะว่าพี่น้องนี่เยอะมากรวมถึงเมื่อสักครู่ผมหาคนขับไม่ได้นะครับแล้วก็ไม้กันสั่นก็ที่สั่งซื้อไปก็ยังไม่มา เราก็เลยมีการรอคอยกันแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ก็เลยต้องใช้ ไม้เซลฟี่มาถือนะครับภาพอาจจะสว่างนิดสักนิดนึงนะครับ ภาพอาจจะไม่คมชัดอาจจะสั่นไหว นะฮะก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับตำรวจ จากสภ.เชียงแสนนะจากฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นสยามรวมใจปู่อินนะครับทั้งจากอำเภอเชียงแสนและ สยามรวมใจปู่อินที่อำเภอแม่สายนะครับมาอำนวยความสะดวกนะฮะ
นะครับจับไปเลยไม่ต้องก้มตัว
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ
นั่งตัวตรงๆนะครับ
และนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ
นั่งคให้แล้วค่อยพนมมือสาธุนะครับ
ขณะนี้เราอยู่กันบริเวณหน้าวัดวังลาวนะครับซึ่งตู้เจ้าเจ้าวาด วัดวังลาวก็มา รออยู่หน้าวัดเพื่อสนทนาธรรมกับหลวงปู่บุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณหน้าวัดวังลาวนะครับ น้อง พี่ ครับก็ ท่านอยากจะนิมนต์ให้หลวงตาเนี่ยนะครับพักเท้าชั่วคราวเพื่อดื่มน้ำ แต่หลวงตาบอกว่ายังไม่เหนื่อยยังไม่พักท่านจะเดินทางต่อนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณหน้าวัดวังลาว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิวรวมถึงเพจเป็นข่าวและอีกหลายๆเพจทีวีออนไลน์ต่างๆสถานีที่นำลิงก์ไปออกอากาศนะครับภาพอาจจะสั่นไหวไปสักนิดหนึ่งก็ต้องขอประทานอภัยเนื่องจากว่า ไม้กันสั่นหรือว่ากิมบอลเนี่ยพังไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับขณะนี้ก็มีผู้ที่สนับสนุนมาแต่ว่าสินค้ายังมาไม่ถึงก็ยังไม่ได้ใช้กันนะฮะ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไม้เซลฟี่นะครับภาพอาจจะสั่นไหวไปสักนิดนึงแต่ผมก็พยายามเต็มที่แล้วที่จะให้ภาพมัน smooth ที่สุดนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณบ้าน วังลาว ก็ฝากพี่น้องประชาชน ในจังหวัดเชียงรายนะครับรวมถึงตามเส้นทางที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านจะ เดินธุดงค์ผ่านให้สวมใส่หน้ากากอนามัยรวมถึงอย่านำปัจจัยนะครับอย่านำเงินทองโฉนดที่ดินกุญแจรถ เสื้อตาสัญลักษณ์ตาแผ่นดินตาครุฑต่างๆซึ่งเป็นของห้ามมาให้หลวงตาเหยียบจับนะครับหรือว่าเอามาประเคนท่านจะเกิดอาบัติกับตัวท่านรวมถึงจะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวพวกท่านเองนะฮะ ต้องฝากกันสักนิดหนึ่งสื่อต่างๆสื่อท้องถิ่นนะครับ รวมถึง สื่อทุกๆสื่อนะฮะที่นำเสนอก็ขอให้นะครับช่วยกันแจ้งนะครับช่วยกันบอกสักนิดหนึ่งนะฮะถึงข้อห้ามต่างๆนะครับ หลายๆท่านหลายๆคนนะครับในเขตพื้นที่อำเภอต่างๆนะครับยังคงนำปัจจัยมาถวายนะครับยังคงยกมือหนึ่งมืออีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ไลฟ์สดอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ถ่ายคลิป ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมท่านอาจจะไม่ได้บุญท่านอาจจะได้แค่เพียงรูปภาพเท่านั้นนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆ เราอยู่กันที่บ้านวังลาวนะครับอำเภอเชียงแสนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเหล่าชาวพุทธนะฮะที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับ ท่านได้มานั่งรอนะครับกราบไหว้สักการะรวมถึงนำสิ่งของต่างๆ มาถวายหลวงปู่นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าของต่างๆที่ท่านนำมาถวายหลวงปู่บุญชื่นเนี่ยท่านไม่ได้เอาไปไหนเลยนะฮะท่านนำไปบริจาคตามโรงเรียนนะครับตามวัดต่างๆศูนย์เด็กเล็กนำไปบริจาคให้กับ
ของรอนะครับหลวงตาให้จับของรอนะครับที่จะถวายหลวงตานะครับจับไว้นะครับยังไม่ต้องพนมมือนะครับ
คนท้องคนพิการนะครับ รวมถึง ให้คนแก่คนเฒ่านะฮะอย่างท่าน
ถ้าของอะไรที่ยกได้เราก็ยกนะครับยกไม่ได้ก็จับไว้นะครับยังไม่ต้องพนมมือนะหลวงตาข้อให้แล้วค่อยพนมมือสาธุนะครับ
ตลอดเส้นทางตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยจะบอกได้ว่า
ของ เรียงกันไว้นะครับให้หลวงตาข้อให้นะครับ
มีเพียงบนเขาเท่านั้นเองนะครับเมื่อสักครู่นี้เราอยู่บนเขา
จับไว้รอเลยนะครับน้ำมนต์น้ำมงคลก็ให้จับ
ก็ไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้นะครับเป็นเส้นทางที่อันตรายนะครับขึ้นเขาแล้วลงเขา
กันไว้นะ อะไรที่ถวายหลวงตาจับยกขึ้นนะครับจับยกขึ้นไว้นะครับ
ก็
อันนี้น้ำมนต์น้ำมงคลช่วยจับ
ทำให้มีช่องว่างนะครับเมื่อสักครู่นี้แต่หลังจากที่ลงเขามาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหผู้คนนะครับชาวพุทธนะครับมารอกันนะครับกราบไหว้นำสิ่งของต่างๆมาถวาย
กันด้วยก็ได้
หลวงปู่บุญชื่นหรือว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ อำเภอเชียงแสนผมบอกแล้วว่าไม่แพ้อำเภอใดของจังหวัดเชียงรายและจังหวัดอื่นๆเลยนะครับที่เหล่าชาวศาสนาพุทธนะฮะมารอกัน สวัสดีครับผม มารอตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
แต่เช้าแล้วค่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะกี่โมงครับมารอ
7:30ค่ะ
7:30ตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้โหเดี๋ยวต้องดูโทรศัพท์ก่อน
โมงกว่าแล้วค่ะ
10:56แล้วโอ้โหหลายชั่วโมงมากโอ้โหต้องกางร่มกันเลยนะฮะร้อนอากาศร้อนนะฮะก็พาเด็กกันมานะฮะ ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะไม่ใช่แต่คนแก่คนเฒ่าเท่านั้นไม่ใช่แต่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่จะมากันก็มีทั้งหนุ่มๆสาวๆนะครับวัยรุ่นโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับเป็นปรากฏการณ์ใหม่แห่งวงการศาสนาพุทธนะฮะอย่างที่ผมเคยบอกท่านไปแล้ว อาจจะเป็นมิติใหม่นะครับแห่งศาสนาพุทธที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆบริเวณบ้านวังลาวอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียง นี่มีคนรับรู้แล้วก็รับฟังนะฮะมีการร่วมกันด้วยนะฮะ
อะไรที่ยกไม่ได้ก็วางไว้กับมือนะมือสัมผัสจับสิ่งของนั้นไว้นะครับ
ครับโอ้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ คนไหนครับ
ของไว้เลยจับ
ตลคองอ๋
การสะท้อน
อครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ครับอ๋อเลยนี่จากนี้ไปนี่มีบ้านไหมครับท่านครับ
มันจะเลยไปอีก5 กิโลเป็นบ้านเวียงแก้ว
อ๋อแต่คือตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ อ๋อ
พ้นบ้านวังลาไปแล้ว
ตอนนี้ไม่ต้องยกก็ได้ครับวางไว้กับพื้นก็ได้มีหลายอัน
ครับ พ้นจากวังลาวไปนี่เป็นเขตอำเภอ
จับมือจับไว้ถวายหลวง
ไหนฮะ
อำเภอเชียงแสนนี่แหละแต่
ตาท่านข้อให้แล้ว
ก็ยังเชียงแสน
ว่าเป็นตำบลศรีดอนมูล
สาธุครับ
อ๋อเป็นศรีดอนมูลนะครับ
ข้อให้แล้วค่อยอนุโมทนาสาธุ
บ้านเวียงแก้ว
อ๋อครับ
นะครับ
บ้านที่ว่าครูบาพ่อบุญชุ่ม ท่านมาสร้างสำนักปฏิบัติธรรม
อ๋อครับครับ
ยกได้ยกได้ยกไม่ได้เอามือจับไว้นะครับหลวงตาท่านจะได้ข้อให้นะครับแล้วก็อนุโมทนาสาธุนะครับ
และนี่ก็เป็นลุงจันทร์นะครับที่เดินตีคู่ เดินเคียงข้างกับหลวงตาบุญชื่นมาตลอดนะครับไม่ได้นั่งรถกับเขาเลยนะครับ ภาพอาจจะสั่นไหวสักนิดนึงเอานี่ พี่พลอยมานั่งกราบไหว้แล้วน่าจะต้องลาหลวงตากลับจังหวัดน่านแล้วฮะคนที่ขวาดถนนตลอดเส้นทางนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นภาพบรรยากาศที่หลายๆท่านไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้ก็ได้เห็นนะครับบางอย่างบางสิ่งที่ ไม่เคย พบนะฮะในการกระทำก็หลายๆคนก็ได้พบกันนะฮะวันนี้ ด้านหน้าก็มีตู้เจ้านะครับพระคุณเจ้าเนี่ยท่านนั่งรอสนทนาธรรม ตาจันก็วิ่งไปเพื่อจะสอบถามว่าตู้เจ้าเนี่ยกี่พรรษานะครับเพื่อที่จะมาแจ้งให้กับหลวงตาได้รับทราบนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิวรวมถึงเพจเป็นข่าวของจังหวัดเชียงรายและอีกหลายๆเพจนะครับที่นำลิงก์สัญญาณเราไปนะครับ ต้องบอกเลยว่าทั่วไทยนิวเราเป็นสื่อกลางนะครับนำเสนอเรื่องราวดีๆของชาวศาสนาพุทธนะครับ
ของที่หนักไม่ต้องยกก็ได้นะครับจับไว้นะครับจับสิ่งของนั้นไว้นะครับให้หลวงตาท่านเคาะให้นะครับ
และนี่คือพี่สุริยานะครับ
เมื่อหลวงตาเคาะให้แล้วค่อยพนมมือสาธุนะครับยังไม่ต้องพนมมือนะน้ำมนต์น้ำมงคลนะครับให้ติดกันไว้เลยนะครับให้ติดกับของที่เราจะถวายนะครับหลวงตาท่านจะได้เคาะให้นะครับ ท่านที่ไม่มีน้ำมนต์น้ำมงคลมานะครับหลวงตาเคาะให้แล้วสามารถที่จะแกะขวดสองขวดกลับบ้านนะครับเป็นน้ำมนต์น้ำมงคลให้ลูกให้หลานดื่มกินอาบน้ำล้างหน้าล้างตาได้นะครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ มานั่งรอนานยังครับพ่อ กี่ชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงกว่าแล้วบ้านอยู่ตรงไหน
จับเลยนะติดของที่ถวายเลยนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ไม่ไกลเนาะ โอ้โชคดีมาไม่นานบางคนมา 4 ชั่วโมงเมื่อกี้ถามมา
ตักน้ำที่จะให้ ตาเคาะให้เอาติดกันไว้เลยติดกันไว้กับของที่ถวาย
เอาอะไรมาถวายหลวงปู่ น้ำผึ้งโหสุดยอดเลยหลวงปู่ท่านฉันน้ำผึ้งมะนาว แล้วก็ถ้าเกิดมีเยอะๆเนี่ยท่านก็ถวายพระนะฮะ
ถ้ามีของหลายอย่างแล้วไม่ต้องยกนะครับจับเอาของชนกันไว้นะ
ตามลายวัดเลยนะที่ลายทางเลยนะ สวัสดีครับมาจากไหนครับ
มาจาก
มาจากแม่จันใจร้อนรอไม่ได้ <laughs> ต้องมาก่อน
ขอรบกวนถ่ายให้ได้ไหม
โอ้โหผมไลฟ์สดอยู่สิเอาน้องกู้ภัยถ่ายเขาหน่อยเร็วมา ถ่ายให้หน่อย โอ้มาจากแม่จันเลยเดี๋ยวแม่จันผ่านกลับจากแม่สาย
จับรอไว้เลยนะเดี๋ยวไม่ทันนะครับจับรอไว้เลยหลวงตามานะค่อยเข้าพนมมือนะ
ท่านเดินธุดงค์ผ่านแม่จันอีก
ยังไม่ต้องพนมมือนะครับ ถ้าบอกสีแดงออกนะครับข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวหลุดจากนี่ไปก็จะไม่มีบ้านคนละจะมีบ้านคนอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็จะยาวไปหลายกิโลเลยนี่ไม่มีบ้านคนกี่กิโลฮะเนี่ยที่ไม่มีบ้านคนประมาณกี่กิโล
3 โล
ประมาณ3 กิโลไปขึ้นเขาไหม ขึ้นเขาลงเขาเนาะ ก็คงจะต้องหยุดไลฟ์สดกันข้างหน้านี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ไลฟ์สดกันไปก่อนนะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับในเบรกแรกของภาคเช้านะครับเมื่อเช้านี้ได้ชมบรรยากาศนะครับการทำวัดเช้าและการตัดบาก นะครับ เมื่อเช้านี้ไปแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าอุปกรณ์ในการถ่ายทอดสัญญาณเนี่ยเกิดปัญหาตั้งแต่เขตอำเภอดอยหลวงเราก็ไม่ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชม แต่ว่าตอนนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องนำเสนอแล้วนะครับภาพอาจจะสั่นไหวไปสักนิดนึงนะครับก็ต้องขอประทานอภัย ก็ต้องทนดูนะฮะแบบปวดตาเนื่องจากว่าอุปกรณ์ยังไม่มานะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ ตุเจ้าเจ้าอาวาสนี่วัดวังลาวก็เดินมาส่งหลวงตาบุญชื่นนะฮะบริเวณ จุด รอยต่อนะครับของหมู่บ้าน ซึ่งข้างหน้าเนี่ยก็ยังไม่มีบ้านคนนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณบ้านวังลาวเราอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านวังลาวนะครับ สำหรับทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิวนะฮะก็ ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริง นะครับอย่าไปเดากันแล้วไปลง Facebook ว่าหลวงตาจะเดินไปเส้นทางนั้นเส้นทางนี้หากมีการพูดคุยกันแล้วผมจะนำไปลงเสนอผ่านทางเพจทั่วไทยนิวให้ทุกท่านได้ทราบนะฮะ หลายคนเนี่ยไปนำข้อมูลนะฮะซึ่งยังไม่เป็นความจริงไปลง ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรอนะครับคาดเคลื่อนอย่างผิดเส้นทางนะครับอย่างไงแล้วให้ พิจารณานะครับนำเสนอเรื่องราวที่ เป็นความจริงและคัดกรองซะก่อนนะฮะ จะเห็นว่านะครับทางขึ้นเขาเนี่ย มีพี่น้องประชาชนนะครับ รอกันตลอดเส้นทางนะฮะ ยาวไปสุดลูกหูลูกตากันเลยนะฮะ และนี่ทางขึ้นเขาแล้วนะฮะหลายๆท่านอาจจะล้าขากันสักนิดนึงนะฮะพี่ๆกู้ภัยก็ต้องอดทนไหวหรือเปล่าไม่รู้นะฮะต้องถามพี่ปุ้ยเชียงแสนก่อน
ยางแตกแล้วครับ
เดินตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะคนนี้โอ้โห เสียงนี่แตกไปเลยแตกคอกันไปเลย
ขอบคุณเคนของมาเลยนะครับเด้อ
เปิดไฟหน้าเลยพี่ไฟหน้าไม่ได้เปิด สวัสดีทุกคนนะฮะที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิว และอีกหลายๆเพจทีวีออนไลน์ต่างๆที่นำลิงก์สัญญาณไปสวัสดีทั้ง 13,256 คนนะฮะที่ติดตามชม ก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญกันนะฮะ ใครที่อยู่ห่างไกลนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ ใครที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่ ไม่สามารถที่จะมากราบไหว้ขอพรได้ตามเส้นทาง ก็ขอให้ร่วมกันอนุโมทนาบุญกันนะฮะ หลายๆท่านอาจจะสอบถามผมว่า หลวงตาบุญชื่นเนี่ย จะ พักฉันตอนไหนนะฮะก็ต้องนำเสนอกันก่อนว่าหลวงตาเนี่ยท่านฉันมื้อเดียว นะครับท่านฉันมื้อเช้าประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับแล้วก็ไม่ฉันแล้วนะฮะ หลายคนนะครับก็ยังนำเป็นปัจจัยนะครับหรือว่าเงินทองโฉนดที่ดินกุญแจรถ ต่างๆมาถวายหลวงตานะครับมาให้เคาะ เพื่อเป็นสิริมงคล ต้องบอกเลยว่าเป็นอาบัติแก่หลวงตาท่านนะฮะ จะสังเกตเห็นว่าโอ้โหข้างหน้านี่มีน้ำผึ้งหลายขวดเลยนะฮะก็อนุโมทนาบุญด้วยหลวงตาท่านฉันน้ำผึ้งผสมมะนาวและถ้าได้น้ำผึ้งเยอะๆท่านก็ถวายพระนะ